บุยบุย นี่ครับ สวัสดีตอนเย็นๆ ครับผม สวัสดีตอนแลงนะครับ ช่วงบ่ายนะครับ บ่ายเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่ได้ดูนาฬิกาครับผม นี่ละ บุย ย่างโพโวเพเว <laughs> นี่ครับผม หาอยากหากินเหมือนเดิม จะเห็ดข้าวใครหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ครับผม นี่ข้าวใครครับ ไม่ใช่ข้าวผมหรือข้าวคุณ แต่มันเป็นข้าวใครครับผม โอ้ย นี่ก็สิเมือเฮือนแล้วครับบัดนี้เนาะ โอ้ ก็พอได้แก้อยู่ครับ นี่ละเห็ดปวกครับผม ขายาวสาดลาบคำดังเว้ย คันเป็นผู้สาวนี่ครับ ยามอยากพอจะกินเบิดโตเบิดตนครับนี่ละ เอาเบ้ยนี่ครับ นี่ละเขาเรียกเห็ดปวกครับนี่ เบ้ย หัวแหลมกี่ดีอยู่ <laughs> นี่ครับ พอดีผมเดินไปก็จะกลับบ้านแล้วครับ โอ้ย สะดุดตาครับผม เรียกว่าเตะตา เออ พะนะ ผมใส่ผมเบ้าตาผมเลยครับ นี่ละ ขายาวสาบลาบอยู่ได้หมู่หนึ่งครับ นี่ไม่ใช่หมู่ 8 หรือหมู่ 1 ครับผม <laughs> แต่มันเป็นหมู่เห็ดปวกครับ โอ้ แต่หมู่ไม่เยอะครับเนาะ นี่ละ พอได้แก้อยู่ครับ นี่ละเขาเรียกว่าพอได้แก้ครับผม โอ้ โพดโพ โพดโพ นี่ครับ เบิดปีภาษากระเด็นเขาเลยครับ บัดนี้ นี่นะครับเนาะ ก็เริ่มจะกลับบ้านแล้วครับเนาะ นี่เสร็จภารกิจของเรานะครับเนาะ หาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก้ครับผม <laughs> โพดโพ โพดโพ แก้เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะ เบอร์ไปเลยครับผม นี่ครับเนาะ โอ้ หลังจากหาเห็ดนี่ครับ เรียกผู้บ่าวหาเห็ดครับ ผู้บ่าวแนวแก้ครับเนี่ย ผู้บ่าวแนวแก้หาเห็ดครับผม นี่ละ อุ้ย เป็นไร โอ้ เสียงปวกครับผม โอ้ย สะเดิดดงเลยครับผมเนี่ย เออ เป็นตาย้าน เป็นตาย้านครับผม นี่ละจะกลับบ้านแล้วครับ ได้เห็ดปวกหมู่หนึ่งครับ นี่ละ เบ้ย นับเป็นตาสีแสบ โอ้ มันเป็นตาแซ่บครับ นี่ครับ พูดแล้วนะครับ หัวแหลมจัดลัดอยู่นะ โอ้ย โพดโพ โพดโพ นี่ครับ เราเขาว่า คนดวงดีไปหาราศีกันได้เซิงครับผม <laughs> สวัสดีตอนค่ำแลงครับผม